คนวันอังคารทุกวันอังคารต้องหาเหตุแห่งบุญให้เจอสองเรื่องหาเหตุให้เจอว่าในวันอังคารนั้นนะคะในบ้านของคุณนะมีความสุขหรือยังลูกคุณกินอิ่มนอนหลับพ่อคุณกินอิ่มนอนหลับแม่คุณกินอิ่มนอนหลับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหตุแห่งบุญโทรไปให้เขาหัวเราะหรือโอนตังค์ให้ร้อยหนึ่งแล้วขำๆแม่คือแบบว่าให้ร้อยหนึ่งก่อนนะเพราะว่าวันนี้วันอังคารหาเหตุแห่งบุญมันไม่ใช่สิ้นเดือนถ้าสิ้นเดือนให้มากกว่านี้แม่จ๋าสิ้นเดือนให้สองร้อยนะคะแต่ระหว่างนี้วันอังงคารให้นึม่ หาเหตุแห so, so, ่งบุญค่ะอะไรก็ไ <Bilder> ด <separate> like exactly ้ที่เป็นเหตุแห่งบุญของครอบครัวทําได้หมดเลย 2. เรื่องสังคมสังคมในที่นี้หมายความว่าคุณเคยช่วยโอนเงินไปช่วยวัดสร้างวัดสร้างศาลาไปทําบุญหรือตักบาตรง่ายๆสบายๆหรือถ้าสมมุติคุณไม่ได้ออกไปวัดคุณไม่ได้ไปช่วยสังคมคุณไม่ได้ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลคุณไม่ได้ไปช่วยเหลือคนยากจนไม่ได้ช่วยเหลือคนพิการไม่ได้ให้เงินขอทานหรืออะไรที่เกี่ยวกับสังคมฟังดีๆนะคะมันจะง่ายๆมากๆให้คุณค่ะ เอาเหรียญเอาเงินเท่าไหร่ก็ได้หบาทสบาทสบาทหบาทสิบาทหรือจะแบงก์ก็ได้เอาที่ใจสบายแล้วพนมมือยกขึ้นแล้วให้อธิษฐานทุกวันองนังคารว่าเงินนี้ถ้าคุณมีโอกาสและเวลาคุณจะนําเงินนี้ไปสร้างบุญฟังนะคะเหตุแห่งบุญหาให้เจอเงินหนึ่งบาทก็ทําได้คุณไม่ชอบอะไรยากทุกอย่างต้องง่ายไม่ดิ้นลนถ้าดิ้นลนผิดถ้ารู้สึกว่ายากผิดนะคะหบาทสองบาทสบาทหบาท ยกพนมมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐานว่าเงินนี้ลูกขอช่วยค่าน้ําค่าไฟวัดเงินนี้ลูกขอใช้หนี้สงเงินนี้ลูกขอเอาไปทําบุญที่วัดได้ทุกอย่างเลยทําอะไรก็ได้เขาจะเอาเงินหนึ่งบาทเราไปสร้างสาราก็เรื่องของเขาเขาจะเอาเงินหนึ่งบาทของเราไปช่วยค่าน้าค่าไฟไปสร้างห้องน้ําหรือไปทําถนนเข้าวัดเรื่องของเขาเลยไม่เฉพาะเจาะจงก็ได้คือถ้าคุณทําอะไรที่เกี่ยวกับคําพูดฟังนะคะคุณวันอังคารถ้าคุณเจรจาทําอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับคําพูดเกี่ยวกับน้ําเกี่ยวกับธรรมชาติรวยลูกเดียว รวยรวยรวยฟันยับรวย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 อย่างนี้ค่ะรวยฟันยับค่ะรวยจริงๆเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้คุณเกิดวันอังคารต้องใช้วาจาเป็นทรัพย์หมายความว่าทุกคําพูดต้องจริงเท่านั้นคนเกิดวันอังคารเขาเรียกว่าพวกวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรสะท้อนกลับไวมากถ้าคุณพูดเรื่องโกหกหรือถ้าคุณพูดเพื่อเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นถ้าคุณพูดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวถ้าคุณพูดไปเพื่อที่คุณมีในหัวเลยว่ากูพูดไปเนี่ยเออกูหวังผล คุณรู้ไหมคนวันอังคารเป็นคนวันแข็งเวลาสะท้อนกลับจะแรงมากเพราะฉะนั้นคนวันอังคารนะคะคุณตกปากคุณห้ามโหกหุไม่ได้พูดเล่นนะคะไปถามครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่เขาดูดวงไปถามพระก็ได้ค่ะที่ท่านดูดวงเป็นคนเกิดวันอังคารตกปากพูดรวยพูดเจลจาอะไรก็รวยยิ่งถ้าพูดเสริมบาร,รมีตัวเองพูดแต่เรื่องดีๆให้ธรรมะเป็นทานเห็นไหมสังเกตไหมว่าครูให้ธรรมะเป็นทานเกือบทุกวันจะยิ่งเสริมให้รวยก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคาร นี่ยาวค่ะเพราะว่าวันอังคารเด็กะคนเกิดวันอังคารเป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไปหาเหตุแห่งบุญให้เจอสองสองอย่างทุกวันอังคารวันอื่นๆทําดีสม่ําเสมออยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่วันอังคารต้องก้าวกระโดดนะสมมุติว่าวันจันถึงวันทุกวันให้เงินแม่ทุกวันยกตัวอย่างเฉยๆนะให้เงินแม่ทุกวันวันละร้อยยกตัวอย่างแต่วันอังคารต้องให้200นะคะเนี่ยยกตัวอย่างเฉยๆว่า วันอังคารฉติว่าคุณเกิดวันจันทร์วันจันทร์คุณจะต้องพิเศษขึ้นมาอย่างงี้ค่ะของคุณวันอังคารวันอังคารคุณจะพิเศษขึ้นมานะคะส่วนสีโอ๊ยคณฟินกับสีนี้มากเนะคะส่วนสีที่จะทําให้คุณรวยไวรวยเร็วรวยทางลัดทําอะไรก็รวยแค่นั่งยิ้มอยู่บ้านยังรวยเลยอันนี้พูดเรื่องจริงนะแต่ต้องยิ้มว่าเฮ้ยวันนี้วันนี้จะกี่โพสดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยไ่ใ่นั่งยิ้มคิดแล้วไม่ลงมือทํานะคะฟังนะคะสีที่จะเสริมให้คุณหาะะได้สํําาาเเร็จวข,ขึ้้นนนนนคคคือสีงงิััร เห็นสีน้าเงินให้พุ่รวยรวยรวยเห็นสีน้ําเงินเห็นโบสีน้ำเงินให้รีบซื้อมาเห็นเชือกสีน้าเงินเห็นปอฟางสีน้าเงินกูจะซื้อมาทำไมไม่รู้กูรู้ว่าสีน้าเงินกูซื้อบดหรือว่าเห็นสีน้ําเงินหุยสวยวิยดีวิชอบอ่ะเุ้ยแบบเนี้ยค่ะสีน้ำเงินวิฟินครูหาบ้าคัําจนถึงขั้นซื้อตะก้าผ้าสีน้ําเงินวิยทำไมต้องบอกทำไมต้องบอกว่าื่นเขานะคะตะก้าใส่ผ้าคูสีน้าเงินโอเคเบเกะเพราะฉะนั้นนะ พยายามเลือกซื้ออะไรแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยครูค้าหนูจะต้องซื้อพัดลมสีน้ำเงินอ่ะก็ดีเฮ้ยครูค้าเฟอร์นิเจอร์หนูต้องเป็นสีน้ำเงินอ่ะก็ดีแต่หนูไม่ชอบอ่ะไม่ชอบก็ไปซื้อสีอื่นแต่ครูบอกว่าสีน้ำเงินเป็นสีทางลัดความรวยคุณยิ่งเห็นสีน้ำเงินบ่อยเท่าไหร่มีสีน้ำเงินมาครอบครองมากเท่าไหร่หรือเห็นสีน้ำเงินแล้วรวยสีแห่งความรวยสีแห่งความโชคดีนั่นคือทางลัดของชีวิตคุณปกติเราต้องเดินแบบโอ้โหสมมตินะหมอดูทำนายว่า30ปีจะรวยแต่ถ้าคุณรู้เคล็ดลับนี้จากครู ข้างใครสีน้าเงินให้สีน้าเงินเป็นสีนาโชคทุกอย่างของคุณต้องสีน้าเงินน้าเงินน้ำเงินอะไรก็น้าเงินน,งน้าเงินน้าเงิน,น,งนมันจะไปทางลัคุณก็ดูสิเป็นหนี้30ล้านหมดหนี้ภายในปีเดียวหมดหนี้ภายในปีเดียวสร้างธุรกิจกี่ร้อยล้านคะอันนี้พึ่งจะกี่ปีคะสามปีเข้าปีที่สี่เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะเพราะทุกความเชื่อครูบอกแล้วว่าเอาที่สบายใจถ้าเชื่อแล้วไม่สบายใจไม่ต้องเชื่อแต่ถ้าเชื่อแล้วสบายใจเฮ้ยกูได้รวยชาติ